นั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน
เท่านั้น
โบยบิน
เออ
ขับพอเช่แล้วมันฟินฟินฟิน
มันฟินฟินฟิน
เออ
ดิฉันไม่ได้ฟินคนเดียวเจ้าของรถตัวจริงคือน้องเบสคำสิง
ค่ะ เดี๋ยวนะเขาขับพอร์ชเลยเห
เออ
ถอยมาเลยถอยพอหรือว่าพอเช่อะไรเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
รอ ค่ะ
รถสีก็สวยป้ายทะเบียนแดงแจงแวงมาเลยจ้า
โอ้ โหรถก็สวยคนก็สวย
เออ
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะสวยแล้วก็เก่งสมใจจริงๆคุณผู้ชมค่ะน้องเบสเนี่ยโพสต์คลิปภาพสุดประทับใจนี้แล้วก็แคปชั่นบอกว่าขับพอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน
อะเธอ
เออ
ในที่สุดก็ได้รถคันใหม่แล้วขอบคุณทุกคนนะคะเบสทำได้แล้วขอบคุณทุกคนจริงๆบันเทิงไทยรัฐก็ขอแสดงความดีใจกับน้องเบสด้วยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ดูดีๆแล้วกันสีหน้าสีตาน้องเบสคุณดีใจมากรถหรูน้องเบสนะป้ายทะเบียนฟังดีๆ
เฮ้ย 663 อะไรอ่ะ
ค่ะ
ป้ายทะเบียนคือทธง
อ๋อ
6327 กรุงเทพ
อา
ป๊าด
6327กรุงเทพน้องเบสลูกถ้าหนูถอยเร็วกว่านี้นะพวกพี่รวยแล้วเนี่ย
จร
จริงิ
ง
เนี่ย63 มา
63 อ่ะ
63
เต็มๆขนาดนี้
โอ
แต่ใดๆ
คุณผู้ชม
้
ถ้าเป็นดิฉันจะตามต่อ2772นะคะ
ค่ะ
เอาล่ะ
คุณผู้ชมไปต่อกับพระเอกหมอลำสุดฮอตนะคะน้องมาร์ควงศิลป์ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
นะคะจากคณะหมอลำศิลปินภูไทยค่ะล่าสุดนะคะถือเลิกงามยามดีถอยรถตู้คันใหม่
ค่ะ
ป้ายแดงแจ้งแว่งแล้วค่ะ
อา
รถตู้คันนี้นะคะเกิดจากการเก็บเงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนี่แหละค่ะโดยทางน้องมาร์คเนี่ยก็โพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้นะคะรถคันแรกที่เป็นชื่อของตัวเองเก็บหอมรอมริบกว่า10กว่าสิได้ขับขี่ปลอดภัยหมานหางานพามาพามีเด้อลูกเด้อนะคะเดี๋ยวพาไปแต่งหล่อก่อน1
อืม อา
เดือนเจอกันเด้อจ้า
จ้ะ
น้องมาร์คหล่อมากเนาะที่เขาเคยมารายการเราไง
ค่ะ อา
โอ้นะคะเอาล่ะค่ะป้ายทะเบียนอย่างนอไปเบิงโลจ้าป้ายทะเบียนก็คือ
นี่ไง
กไก่0594กาฬสินธุ์จ้า
แดงแจงแวงเลยนะ
594 สวยอยู่นะ
594สวยอยู่เด้อค่ะงานนี้แฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีนะคะแล้วก็หลายคนก็จดบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเฮงเฮงปังปังน้องเบสน้องมาร์คเขาถอยรถส่วนคนนี้บอกเลยว่าถอยลง
จ้ะ เฮ้อ
เดี๋ยวนะยัง
ลงอะไร
ฟังไม่ผิดค่ะพี่อรชรของเรานี่แหละค่ะถอยหลังเข้าโลงไปเลยโลง
ไง เดี๋ยวนะ
โอ้โฮ
ศพคุณผู้ชมนี่
สลิปปิ้งแบบนี้เลยเหรอ
Sleeping กันเลย Sleeping Beauty นะ
โอ้โห
โอ
คะบอกเลย้ว่าขอทำบุญเสริมดวงด้วยการลงไปนอนในโลงศพคุณผู้ชมสะเดาะ
ชุด ค่ะ
อ๋อ
เคราะห์ต่อดวงชะตาที่วัดโพบางคล้าฉะเชิงเทราค่ะแล้วก็ไปไหว้ขอพรหลวงพ่อโตอายุกว่า200
อา
ปีไม่ต้องกลัวนะการไปนอนโลงศพเหมือนทำให้เราได้แบบ
จ้ะ
สะเดาะเคราะห์
สงบจิตสงบใจสะเดาะเคราะห์ดิฉันเคยไปนอนมาแล้วตื่นมาก็ไม่เป็นอะไรสบายดีแล้วก็
เหรอ
เป็นความเชื่อไง
มีแต่เฮงมีแต่ปังเนี่ยถูก
อ๋
เหมือนเกิดใหม่อ่ะเหมือนเกิด
ลอตเตอรี่รัวๆเลย
อ
เกิดใหม่ใช่ก่อนจะปิดท้ายด้วยการมีเรื่องราวตัวเลขติดไม้ติดมือมาฝากกันด้วยคุณผู้ชม
ใหม่
จ้ะ
กับเลข CMC ที่เจ้าตัวหยิบมาได้พี่อรชรนี่นะหยิบ CMC ได้เลข1แต่เวลาแกไปแกไม่เคยไปคนเดียวเพื่อนไปด้วยนี่เพื่อนอีก2 คนหยิบได้เลข3อีกคนนึงได้26รวมกัน
เป็นเดอะแก๊ง
อา
เป็นอะไร1326
เนี่ยเลข6กับเลข2อะ
ค่ะ
ตั้งแต่อ่านข่าวแรกมาจนถึงข่าวนี้นะ
ค่ะ
ยาวๆมาเลย
ค่ะ
26มาตลอด
แต่ฉันมุ่งที่บอสโจเลยเพราะแกเฮงกับหมานไง
27เหรอ เอาล่ะอะรอดูกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะ
อ่ะ ค่ะ